สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นะครับขณะที่ตอนนี้ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบจุด เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุด สามแปดจุด คิดเป็น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการ ห้าสี่ สองร้อยสี่ เก้า ว่า อยู่นะเพราะว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้น Market Cap ใหญ่ๆ ได้หลายตัวโดยเฉพาะตัวที่ ได้นะว่า จุดสิบเจ็ดบาทนะ สิบเจ็ดบาทคือเท่ากับ สิบเจ็ดจุดนะ หนึ่งบาทเท่ากับ หนึ่งจุดแล้วกันนะสำหรับตัวของเดลต้าต้องบอกว่าบวกแบบว่าโอ้โหทะลุนะ สองร้อย บาทกันดีๆหรือว่าเล่นกันแบบว่า แรงๆ ตลาดทรัพย์เกี่ยวกับปริมาณการ ในกลุ่มว่าต่างชาติจะกลับมาซื้อสุทธิเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะตรงจุดนี้ก็ไปต้องมานั่งติดตามกันนะแต่ที่แน่ๆนะถ้าหุ้นบวก มากแบบนี้ตัวเลขน่าจะเป็น ตัวก็เลยคิดว่า น้ำหนักหุ้นไม่ได้นะแต่ว่าหุ้นขึ้นนะรายย่อยก็พร้อมทยอยขายหุ้นลงรายย่อยพร้อมที่จะ ซื้อเช่นเดียวกันเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร กรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า เค เอ เอส มาสรุปภาพรวม ตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นก็บวกไปกว่า ยี่สิบเจ็ด จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
เอ่อ ตัว ตลาดเองนะครับก็ได้รับแรงขับเคลื่อนจากตัว กระแส fund flow นะครับที่สวิชกลับเข้ามาในฟากฝั่งเอเชียจะเห็นว่าภาพของตลาด valuation นะครับ ก็บอกว่า กระแสเงินนะครับมันออกจากตัว เอ่อ จะ นะครับเป็นภาพการ ในตลาดหุ้นสหรัฐ เก้าพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็เงินเข้าตลาดเกิดใหม่
อืม
ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับเป็นสิ่งที่ผมจะบอกตอนนี้ก็คือ ภาพของตัวปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีที่เงินนะครับกระจายมาในฝั่งตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะเอเชียเร่งขึ้นนะครับจากสี่สหรัฐที่ อาจจะไม่มี positive surprise เหมือนปีที่แล้วแหละแต่เป็นภาพการโตช้าลงขณะที่มีความเสี่ยง ทำให้ เป็นภาพบวกอีกเรื่องหนึ่งคือ valuation ของตลาดหุ้นฝากฝั่งเอเชียในบ้านเราเนี่ยมัน deep value ด้วยนะครับโดยเฉพาะบ้านเราเองเนี่ยเป็นหนึ่งในตลาดที่เขามองเป็น
อืม
deep value ที่สุดนะครับ top ทรีนะครับก็อาจจะเป็นรองแค่ฮ่องกงนะครับแล้วก็ โดดเด่นเทียบเท่ากับจีนนะครับนี่ก็เป็นภาพที่เราจะฉายว่าตลาดหุ้นไทยกำลังถูก drive ด้วย fund flow ครับผม
อืมเรียกว่ามัน deep value นะเดลฟันโฟก็เลยแบบว่า ก็เห็นวันนี้ตัว นี้ไปแบบเดียวกัน แรงมากนะซึ่ง
ครับต้องบอกว่า ที่เราเห็นนะครับว่าการขยายตัวอุตสาหกรรมเอเชียจาก เอเชียรวมถึงอาเซียนด้วยนะครับ แล้วก็จุดที่เป็นบวกต่อตัว Semiconductor ในไต้หวันก็คือการที่ ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยนะครับหัวหน้าพนักงาน อุตสาหกรรมเทคโนโลยีของไต้หวันเองเนี่ยอาจจะมี margin ที่กว้างขึ้นนะครับ แล้วภาพวันนี้เองเนี่ย ที เอส เอ็ม ซี Delta ไต้หวันนะครับขึ้นแรงมากนะครับ
ครับ
ภาพแบบไทยแลนด์วันนี้ก็ ที เอส เอ็ม ซี นะครับ
เป็นแบบที่กระแส fund flow เรียกว่ากลับมาเอเชียนะหุ้นบ้านเราก็ diff value เรามีคำแนะนำแล้วเรามองดูกรอบของ
ครับ
index ยังไงครับ
ครับก็ภาพรวม เขาบอกว่าเซ็ตเก้าเก้า เซ็ตเนี่ยสองร้อยจุดที่ สามร้อย ด้วย จี พี เอ่อยังแอบรับนิดนึงอะ
อืม
แต่ว่าก็แอบเอ่อเขาเรียกว่าแอบดูการเบรกลงไปนิดแต่ก็เต็มแท่งนะครับก็imply ว่ามีความแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วกันยังไม่ได้แข็งแรงมาก จริงๆมันควรจะเปิด upside สู่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ก็ได้ไปนะครับ เซ็ตเองเนี่ยพอเบรกมาผมว่ามีโอกาสเดินหน้าต่อ สั้นๆพรุ่งนี้มอง หนึ่งสามห้าศูนย์ นะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดครับผม
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะหัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีต้องบอกเลยว่า fund flow มาแบบนี้นะผมเชื่อว่าหุ้น Market Cap ใหญ่ๆไม่ว่าตัวของแบงก์เองนะหรือว่าตัวของที่อยู่ในเรดาร์นะอย่างตัวของเดลต้านะก็เป็นที่หมายปรองแล้วกันนะเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าก็ต้องใช้พลังฝีมือเหมือนกันในการที่เข้าไปเล่นเข้าไปเกาะกระแส fund flow ในสำหรับในส่วนของรอบนี้นะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูมาถึงช่วงมาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนี่คือตัวของเดลต้านะครับวันนี้ราคาหุ้นไปที่สองร้อยสิบ บาทนะครับเพิ่มขึ้นสิบเจ็ดบาทคิดเป็น แปดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองนะครับ อี อาร์ ดับเบิลยู นะครับวันนี้ปิดที่สองบาทสี่สิบหกสตางค์เพิ่มขึ้นยี่สิบสองสตางค์คิดเป็น เก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สาม เอ ดับเบิลยู ซี นะครับวันนี้ปิดที่สองบาทยี่สิบสี่สตางค์เพิ่มขึ้นหกสตางค์คิดเป็น สองจุดเจ็ด ห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะฮะ S เอส จี ซี นะครับ ปิดที่ เก้าสิบ สตางค์ เพิ่มขึ้น ห้า สตางค์ คิดเป็น ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ สี่ หุ้นสุดสวิงในวันนี้ในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจนะครับ อยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาทำการบ้านดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ สี่ หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้นะครับเรียกว่าฝากได้ฝากแชร์นะครับ ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียHOONINSIDE สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม